สวัสดีครับผมตอนนี้ก็เป็นตอนเย็นแล้วนะพระอาทิตย์ก็ใกล้ตกแล้วนะครับผมผมก็เลยมาหาอะไรทำกันช้อนปลากัดนะครับผม
แล้วไม่ใช่ปลา
เอาเหรอเอาโทษทีลืมลืมลืม
ที่ไหนอะแชมป์
ก็แถวๆนี้แหละมันต้องมีแน่ผมว่าเพราะแบบมันเป็นแอ่งอยู่นะก็อ่ะนี่ครับผมปลากัดนะผมจับฮะ
ว้า
ได้ครับทุกคนหนึ่งตัว
อ้า
เอาตัวไปจับกดน้ำ
ว้า จับบนน้ำเลยเหรอ
ได้ครับทุกคนหนึ่งตัวนะครับผม
แชมป์วันนี้พวกเรามาแข่งกันดีกว่า ว่าใครจะจับกันได้กี่ตัวใครจับได้มากกว่าเป็นผู้ชนะนะ
อ่ะได้มา มากลัวที่ไหนอะมา อ้าวพ่อยินดูอะไรอะ
ไหนกันอีกอะ
ฮะจะมาช้อนปลากัดไง
เฮ้ยเมื่อกี้เห็น
คิวไปช้อนตรงนู้นแล้วนะ
หัวอะไรไม่รู้
ฮะ
หัวอะไรไม่รู้อยู่ในเนี้ย
หัวอะไรอะ
ไม่รู้
หัวเจอหัวหัวอะไรอะ
เออไม่ไป
ทำอะไรอยู่อ่ะ
อย่าเอาไอ้โง่ขึ้นไง
อ๋อเนี่ยงูอ๋อ
อ๋อ
ที่เห็นตัวอะไรไม่รู้อยู่ข้างใน
ลูกจะไปช้อนปลากัด
เอาคิวมานี่ดิ
ดูตัวอะไร
มานี่
ลงมาหลายวันแล้วปลาเปิดไม่ติดเลยนะ เงียบอิ๊บ
เนี่ย
จะได้ไหม
อะไรอ่ะ
จะได้ช้อนปลากัดเนี่ยมืดก่อน
เฮ้ย
นี่อะไร ไม่เห็นอะไรเลย
เมื่อกี้เห็นเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้เต่าโอ้โหมันก็ตัวอะไรฉันดึงไม้ขึ้นเลย
เฮ้ย
ไหนนะไหนอ๋อเต่า
เต่าพี่เต่า
อุ้ย อุ้ยแล้วคือปลาอะไรอ่ะไอ้ปลา
โอ้
อุ้ยปลาปลาหมอเนี่ย
ไง
อุ้ยหมอ
น้ำมันแห้งไงไม่ค่อยมีปลา
เออคุณหมอ
นี่ขนาดว่าเขามีปลา
หมอเดินได้
มีสองตัว
ผมพี่เต่า
เอ้ยเต่า
เฮ้ยได้พี่เต่าแล้วก็ปลาหมอ
อุ้ยติดเข้ามาได้ไงเนี่ย มาหาปลากินเหรอ
คุณหมอครับช่วยรักษาผมทีครับ
ฮะ
คุณหมอช่วยรักษาผมที
ปลาหมอ
ตาย
ปลาหมอเล่นมุกปลาหมอ
หมอบอกว่าตายตายไปเถอะ
หมอบอกว่าจะตายไปเถอะไม่รักษาหรอกอย่างหน้าอย่างเงี้ย <laughs> ทำไรจิตใจ
ทำให้จิตใจ
ไม่ใช่ เฮ้ยเต่าออกดิถ้างั้นน่ะ
อุ้ย
เอาบอกยังไงอะ
อ๋อเดินแล้วแม่เดินแล้วมันจะเดินลงน้ำแล้วนะ
โหวางเป็นอาทิตย์แล้วเนี่ย
เข้ามาหาปลากินเหรอ
วางเมทิตแล้วเหรอ
เออพ่อเต่าเต่ากินลูกปลาหมดแล้วมั้งนะ
ก็เห็นหัวอะไรอยู่ มันไม่มีปลาน้ำมันแห้งเอาหลบ
พี่หมอพี่หมอพี่หมอ
เหรอ
รถก่อนหลบรถ
พี่หมอพี่หมอ เอาเฮ้ยพี่หมอหลุดออกมา
เอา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 
เฮ้ย เฮ้ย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 
เอา
เดี๋ยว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 ไปไหนล่ะ
เอาเอา
เดินเก่งจริงเลย
เก่า
เอาหงายท้องเลยเอาแม่
เอาแล้วพี่เต่าอ่ะ
หงายท้องเลย
แถมระวังปากก่อนนะเดี๋ยวเขาจับเอง
เฮ้ยมันจะเดินตกน้ำแล้ว เฮ้ยน้องปานเร็วน้องปานกันไว้
เอาคนคุมไว้คุมไว้ เอา
น้องปานกันไว้
เอา
ปลาหมอหรือปลาทิงน่ะเดินได้
น้องปาน
ใส่กระชอนขึ้นมาเลย
ด้วย
อ่า
ให้เดินเข้ากระชอน
ระวังแชมป์
มามาไอคิวมาคายไปหาแล้ว
ฮึบ
เอามา
รอเข้ามาโอเค
งาม
เฮ้ยได้พี่เต่า
อ้าว
เอา
ด้วยจ้า
โอ้ยโอ้ย
ว้าว
เอ้
อุ้ยมีเลขด้วยนะ
อุ้ย
มีเลขไหมนะ
มีเลข นี่อารมณ์ไหนอ่ะตอนเลข
ฮะ
อ๋อหกหกแป้ง
หกหก
แป้งหน่อยเร็วแป้ง
แป้งอะไร
เฮ้ย
เฮ้ยจะตกแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวเราทำงานเป็นทีมโอเคคนเดียวก็ได้
จะไป เอาปลาเอานี่ไปเก็บก่อนครับก็ไปช้อน
จะไปช้อนปลากาดอุ้ยนี่ดูดิ
อุ้ย อุ้ยเดินแล้ว
เดินแล้ว
ไปไหน อุ้ย
อุ้ยอุ้ยเดินแล้วไปไหนอุ้ยเดินน่ารักด้วยอ่ะเอาเอาเอาวิ่ง
ไปไหนอะ
เฮ้ยลองรอให้พี่เต่าเขาเดินตก
แข่ง
อ้าว
น้ำเลย
แข่งแข่งกับปลาหมอดีกว่า
อ่ะ อ่ะอ่ะติด
เดินแข่งกับปลาหมอดิพี่หมอมา
ใครจะเป็นคนเดิน
กระต่ายกับเต่ากระต่ายกับเต่าไม่ใช่นะพี่หมอกระเต่าพี่หมอกระเต่า
เจ๊ พี่หมอกับเต่าดักเด็ก
เอาแล้วพี่เต่า
อ่ะ
เด็ก
เริ่มแล้วพี่เต่าเริ่ม
อ่ะ
อู้พี่เต่าเดินแล้ว
แล้ว
ปล่อยเลยนะเขาลงน้ำเขาปล่อยไปเลยนะ
โอ้โหยังเร็วอ่ะ
เฮ้ยเดินเร็วพี่หมอคือล่าหลับเหรอ
อ่ะ
คิวอย่าไปบังหน้าปล่อยเลยเขาลงน้ำไปเลย
อืม
เฮ้ยไปแล้ว
อ่า
เดี๋ยวเอาจริงเหรอพ่อ
ปล่อยเลยอ้าวอ้าวไม่ลงไม่ลง
เอาไม่ลงด้วย
เฮ้ยไม่กล้าโดดน้ำกลัวน้ำเหรอพี่ฮะ
ไม่ลงเลยนะ
ตัดสินใจครั้งสุดท้ายของชีวิตไปแล้วครับผมลาก่อน พี่หมอโดดน้ำเปล่า
วิชาโดดน้ำจัดการโต
ปู
มามามาอีกตัวหนึ่ง
ฮะ
อีกตัวหนึ่งนะอ่าเอาให้หมดเลยเนาะ
อ่าสรุปสรุปปล่อยไปเลยอะ
เอาให้หมดเลยเนาะ
นี่วางนี่
ได้น้อย
ไม่ขอพรกันเหรอ
ได้น้อย
โอ้คาถานินจาเดินเลยเอา
เฮ้ย อ่าหลับ
เอา
อ่าโอเคไปละปืดอ่ะ
ปิ้ว
ตัดสินใจกระโดดน้ำ
ไปเลย ไปเลยเอาไงอ่ะ
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยลองเห็นน้ำยัง
ปล่อยเขาปล่อยเขาดูที่เขาจะตัดสินใจไง
ยังไม่เห็นน้ำ
การตัดสินใจครั้งล่าสุดของชีวิต
ปิ้วปิ้ว
กลัวน้ำเหรอพี่
เอาปลาปลาอะไรกลัวน้ำเนี่ย
เหนื่อยเหนื่อยเมื่อกี้เดินอยู่
เออ เอ้ย
เอา
เขาน่ารักนะอ่า
เอา
ตู
เรียบร้อย
เอียงตก สรุปไปช้อนปลากัดต่อดีกว่าครับผมไปคิวไป
มา
นั่งทำอะไรเนี่ยไปไป
ลุย ไปไปไป
ผมก็มีความสุขมากเลยนะครับที่ได้ปล่อยปลานะครับ ถึงแม้ว่าจะมีปลาไม่กี่ตัวก็ตามนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมทำความดีด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย